ครับก็สวัสดีครับผมมาพบกับช่องช่างโต้ง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตัว Timer Switch นะครับผมเป็น Timer ตัวตั้งเวลานะครับ อันนี้แบบ เขาเรียกอะไรล่ะแบบไม่มี backup ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีถ่าน อันนี้ก็จะเป็นลานแบบนี้นะครับผมนี่ ตัวเสียบนี่เขาจะแถมมาไว้ตรงนี้นะครับ เสียบมาไว้ตรงนี้ เนี่ยครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูการเข้าสายนะครับ การเข้าสายก็จะมีนี่ครับ S1 S1 S2 L2 L1 นะครับผม power ก็เป็นไฟเข้านะครับผม S1 นี่เป็น line นะครับ S1 เป็น line S2 เป็น neutral แล้วก็ L2 เป็น neutral L1 เป็น line นะครับผม นี่ในการเข้าสายนะครับผม อัน line ที่เป็น power หรือว่าขาเข้าอ่ะสายที่มีไฟเข้าฝั่งนี้นะครับผม สายที่เอาจะเอาไปใช้งานเข้าตรงนี้นะครับนี่ เอาสายสังเกตว่าจะมี power แล้วก็โหลดนะครับผม ส่วนการตั้งค่านะผมนี่ก่อนอื่นสำคัญเลยบางคนตั้งเวลาเรียบร้อยละ แต่ว่าเครื่องก็ยังไม่ทำงาน เพราะว่าไม่ได้ on ตัวนี้นะครับนี่ นะครับผม เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับนี่ให้มันตรงกับ on นะครับ ถ้าเราจะปิดปุ๊บ นี่ก็ให้มาอยู่ตรงเส้น off นะครับผม นี่ ถ้าเราจะเปิดอีกปุ๊บ นี่อันนี้ต้องหมุนขวาเท่านั้นนะครับผมเพื่อให้ตัวเนี้ยทำงานได้ครับผมส่วนการตั้งเวลาก็จะเป็นชั่วโมงนะครับนี่ จะเป็นชั่วโมง นี่ ครับยกตัวอย่างนะอันนี้ผม ให้มันเริ่มนะตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ on อยู่ นี่เพราะว่าสถานะ on มันจะมาเตะขาตัวนี้นี่ เนี่ยจะมีขาอะไรตัวเล็กๆอยู่นี่ นี่เห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ตัว on นะครับผมนี่ที่ขึ้นว่า on เนี่ยจะมาเตะขาให้มัน on on ปุ๊บเสร็จปุ๊บ จาก9โมงนะครับ on 9โมงมาถึง16นาฬิกานะถึง4โมงเย็น เครื่องจะปิด แล้วก็พักไว้ประมาณ ถึง5โมงเย็นนะครับผม แล้วก็ on อีกครั้งปึ๊บ on ยาวมาถึง ตีหนึ่งนะครับผมถึงตีหนึ่งหลังจากตีหนึ่งมาถึงตีสองก็จะพัก อันนี้จะเป็นช่วงเวลาพักนะครับผม การทำงานหรือว่าการพักก็ขึ้นอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะให้ใช้งานหรือพัก นานแค่ไหนครับผม อันนี้ผมให้1ชั่วโมงเนาะตามสภาพอากาศ อันนี้เป็น ฤดูฝนเนาะฤดูฝนฤดูหนาวก็อุณหภูมิก็จะ ไม่สูงมากก็จะให้รันยาวไปเลย แต่ว่าถ้าเป็น อะไรล่ะ ถ้าเป็น ฤดูร้อนก็จะอาจจะ run นี่นะครับ อันนี้ผม run คู่นะ นี่ตัวนี้ on จะให้พักห่างกันหน่อย แต่ว่าถ้าฤดูร้อนจะให้พักแบบ ใกล้ๆกันนะครับ อาจจะ เหลื่อมกันไปประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง เพื่อว่าให้เครื่องมันทำงานพร้อมกัน2เครื่องนะ อันนี้ผม run นี่พัก ก็ไม่พักเยอะครับ พัก1 ชั่วโมงนะครับ นี่ ก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับ ในการทำงานของ Timer Switch ที่ไม่มีตัวแบตเตอรี่ backup นะครับผม เป็นแบบลานหมุน นี่ครับ มาทวน power นี่สายเข้านะ สายที่มีไฟ หรือว่าสาย main อะมาเข้าตรงนี้ ส่วนสายออกไปใช้งานก็ตรงนี้ line neutral neutral แล้วก็ line นะครับ เข้าเหมือนมิเตอร์นะครับ เข้าเหมือนมิเตอร์ไฟฟ้า ที่ติดอยู่ตามเสาอ่ะเข้าเหมือนกัน ส่วนตัวนี้นะครับ นี่ off ก็มีสถานะบอกอยู่แล้ว on ที่สำคัญครับที่สำคัญเลยนี่อย่าลืมมาเปิดตัวนี้ให้มัน on นะครับ ถ้าไม่งั้นตัว timer ก็จะไม่ทำงานนะครับผม เนี่ยผมก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นไม่ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆช่างทุกท่านนะครับผม ก็จะพยายามอัพคลิปหรือว่าลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อ จะได้แบ่งปันแชร์ความรู้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผม ขอบคุณครับ